โอ้ย มาฮ้อนแท้เด้เนาะ อ้ายเขย
หยังอะ
เอื้อยบอกเฮาไปซื้อปลามา
เอ้า
ลาวบอกเฮ็ดกินแบบ เฮ็ดแบบประหยัดประหยัดแน่ สิ้นเดือนแล้ว
เฮ็ดประหยัด
เอ้า
โอ้ ปลาค่อใหญ่ตัวนี้
แม่น
เออ มึงก็เฮ็ดคือจั่งเอื้อยมึงบอกหั่นละ
เอา เจ้าบ่เฮ็ดหวา
มึงเฮ็ด กูสิซ่อมฮั้วก่อนเนี่ย
เฮ็ดแบบประหยัดเนาะ
เฮ็ดประหยัด เฮ็ดกินประหยัด ซุมื้อนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี มึงไปเฮ็ดให้ประหยัดประหยัดเด้อ
เฮ็ดจั่งใดกินเนาะ
เออ ไปเฮ็ดหยังก็ได้
ป่น เอาะ แกง
เออ แล้วแต่
อู้ เฮ็ดจั่งใดกินเนาะ โตใหญ่ก็ใหญ่ แต่ว่าเอื้อยก็บอกเฮ็ดเมนูประหยัด โอ้ คิดออกแล้วเมนูประหยัด ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง
ป๊าด อีแสงเฮ็ดแนวกิน มันสิกินได้อยู่บ่ล่ะ
ก็ได้อยู่ดอกน้อย มันฝึกจากเอื้อยมันมา มันก็สิได้วิชาอยู่แล้วล่ะ อ้ายว่า เห็นลองเฮ็ดละดีแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว แกงปลาค่อใหญ่
โอ้
โอ้ย โอ้ย
ป๊าด
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ฮะ เอา ติบข้าวมา ติบข้าวมา เอา บ่มีแจ่วหวา
บ่มี
โอ้ย คือบ่ตำแจ่วมา
ประหยัด ประหยัด กินหลายๆ เด้อ อ้ายเขยอีน้อย
เออ เออ เออ
เฮาเฮ็ดสุดฝีมือเลยเด้อเนี่ย
สุดฝีมือแล้วแม่นบ่
กินเลย
เอา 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 มาซิม ซิม
จั่งใด
เป็นไง เออ แซ่บบ่ โอ้เนี่ย โอ้ มันเฮ็ดรสเด็ดบ่
แซ่บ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 
เดี๋ยวนี่ เอ้า หัวปลาไปไสแสง มึงคือบ่ตักหัวปลามากินแหน่ อ้ายมักหัวแหม
หัวปลาก็ขังอยู่ไหพุ้นแหละ
ฮะ ขังอยู่ไห
ก็แม่นตั๋ว ขังไว้ไหหั่น เอาไว้ป่นมื้อแลง
เอ้า มึงคือบ่เอามาต้ม
เอ้า แกงหางหัวไว้ป่นนั่นเด้
แกงหางหัวไว้ป่น
แม่น
มึงคือบ่แกงหัวหางไว้ป่นซั่น
เออ
เอ้า เอื้อยบอกเฮ็ดเมนูประหยัดประหยัด
ประหยัดประหยัด แกงแต่หางนี่
แม่น มื้อนี้ก็มื้อท้ายเดือนแล้วเด้ เงินเดือนเจ้าก็บ่ทันออก ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละ เพื่อความอยู่รอด
แล้วหัวมึงไปขังไว้
แม่น
มันบ่ลอยลงลงอยู่ติ
มันก็ลอยอยู่นั่นนะ
คือสิหงายท้องอยู่พุ้นละเฮาว่า
เจ้าอย่ามาโทษเฮาได้
โทษหยัง
โทษเมียเจ้าพุ้นบอกเฮาประหยัดเนาะ
อุ้ย มันก็ประหยัดโพด ปลาค่อตัวเดียวกูบอกต้มเบิดโลดนี่ มันสิอิ่มบ่บัดนี้ เอา
กินโลดนี่ สายบัวนี่เข้าไป โอ้ย ใส่บักหลายสายบัวน่ะ
แล้วหัวมันสิเอาไว้ป่นจั่งใด
เออ
ก็บ่ฮู้แหละ เอื้อยก็บอกประหยัดประหยัดเด้
โอ้
ต้องไปโทษลาวแหละ
แกงหางหัวไว้ป่น
แม่น
สายบัวอีหยังนี่ เบิ่งดู สายบัวมึงน่ะ มันคือเป็นจั่งซี้
ก็สายบัวตั๋ว
โอ้ย ตาย จนเปื่อย
ว่าสิกินไส้มันคักๆ ก็บ่ได้กิน
ไส้ปลาค่อ
เออ
มื้อแลงจึงกิน อันจ่งเอาไว้อยู่ ว่าสิเอาไว้เฮ็ดหมกกินเคิ่งหนึ่ง แล้วก็อันป่นอีกเคิ่งหนึ่ง
ป๊าด ปลาค่อตัวเดียวกินสามเทื่อ
มึงยังสิไปแบ่งอีกติเดี๋ยวนี้
แม่น เอื้อยบอกประหยัดประหยัด มีเท่านั้นของกินเพิ่นว่า
มึงสิเอาไหนป่น
เอาหัวป่น
เคิ่งหนึ่งหมก
แม่น
มื้ออื่น
มื้ออื่น
โอ้ย ซุมขี้ถี่เอ้ยเนาะ
เจ้าบ่โทษเฮา ไปโทษเมียเจ้าพุ้น
มึงสิกินอิ่ม
เฮาถามเจ้าเด้ ให้เงินเดือนเมียเท่าไหร่ อยากกินแต่แนวแพงๆ น่ะ
600 พุ้นเดือนหนึ่งอะ
โอ้ 600
ใส่
ออกตลาดได้กี่เทื่ออัน 600 หั่นน่ะ
เอาใส่มื้อละ 20 40 บาทก็พอตัว
โอ้ ปลาโตเท่าไหร่
ตัวละ 120
เนี่ย ให้ใส่มื้อละ 40 บาท ได้กินแต่แจ่ว เฮ้ย เงินเดือนแต่ 6,000 ให้แต่ 600 โอ้ แม่นผัวรู้เตะลงเถียงนาพุ้นละ จ้างก็บ่ให้อยู่เฮือนดอก
ดีแต่บ่แม่นผัวมันเนาะ
ดีแต่บ่แม่นผัวเฮาเด้ เตะลงเถียงนาพุ้นละ กินแล้วไหม กินน่ะ
กินน้อย กินหางมันเฮา
บ่อยากแล้วล่ะ
มึงบ่อยากแล้วบ่
บ่อยากบ่ต้องกินดี ประหยัด จ่งให้อ้ายมึงกินน่ะ
ส้มโพดเนาะ
ส้มแท้เจ้าเอาใส่เนาะ